ที่เห็นในกระถางนี้นะคะ เป็นกระเพราที่เราได้เพาะจากเมล็ดค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตเลยค่ะ กระเพรานี้นะคะ นอกจากจะเพาะจากเมล็ดแล้วเนาะ เรายังสามารถปักชำกิ่งได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาเอาสักสองสามกิ่งนะคะ เราก็เลือกกิ่งที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวตรงกิ่งนี้นะคะ อันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ดึงออกมาจากต้น แบบนี้ค่ะ กิ่งนี้ก็สมบูรณ์นะคะ พอเราได้กิ่งแบบนี้แล้วเนาะ เราก็เอามาแช่น้ำก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กิ่งแห้งนะคะ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็มาเอาอีกสัก สองสามกิ่ง กิ่งตรงนี้ ก็น่าจะได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา อ๋อ อันนี้ติดมาด้วยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราแช่น้ำก่อนนะคะ เอามาก็แช่น้ำเลยนะคะ กิ่งจะได้สดๆ แล้วก็จะได้ออกรากง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะเอากิ่งกระเพรานี้นะคะ มาแช่ในน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็มีไม่กี่อย่างเนาะ เราก็หาขวดน้ำค่ะนะคะ ขวดน้ำแล้วก็เปิดแบบนี้ค่ะ ตัดนะคะ ส่วนมีส่วนหนึ่งก็ยังติดที่ขวดอยู่ก็สามารถปิดได้แบบนี้นะคะ เปิดได้แล้วก็ปิดได้นะคะ แล้วก็ในขวดนี้เราก็ใส่น้ำลงไปน้ำเปล่านะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ อันนี้เราก็พร้อมที่จะทำการปักชำนะคะ สำหรับกิ่งของกระเพรานะคะ นะคะ ถ้าได้เป็นส่วนที่ติดกับลำต้นอย่างนี้ก็จะดีค่ะ อันนี้เราก็ดึงออกจากลำต้นเลยนะคะ ดึงออกมา เดี๋ยวเรามาตัดแต่งกิ่งค่ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดใบออกเป็นบางส่วน นะคะ เท่านี้ ก็ใช้ได้แล้วค่ะนะคะ ส่วนนี้ไม่มีไม่มีใบอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้ามีใบเนี่ยเราก็เอาส่วนข้างล่างออก เพราะว่าถ้าใบแช่น้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ใบเน่าได้เนาะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็เปิดขวด นะคะ แล้วก็เอากิ่งไปแช่ในน้ำ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดขวดแบบนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยเราไม่ต้องใช้ฝาปิดนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็ใช้ขวดแบบนี้ ที่เราใช้ขวดแบบนี้ก็เพราะว่าลดการสูญเสียน้ำค่ะ ดีกว่าจะเปิดไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเราปิดเนี่ยมันก็ควบคุมความชื้นเนาะนะคะ ไม่ให้ไม่ให้กิ่งเนี่ยระเหยน้ำง่ายนะคะ แล้วเขาก็จะได้ออกรากไวๆด้วยนะคะ เราถึงต้องทำแบบนี้ค่ะ เรามาทำกิ่งที่สองเหมือนกันค่ะ ก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ ค่อยๆดึงออกมา แล้วก็ ตัดแต่งใบออกนิดหน่อย เพื่อลดการสูญเสียน้ำ ลดการคายน้ำค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยใส่พร้อมกันนะคะ เรามาตัดแต่งกิ่งก่อนก็แล้วกันเนาะ ถ้ากิ่งยาวเกินไปเราก็ตัดบางส่วนออก นะคะ เท่านี้ก็ได้ค่ะ ถ้าตรงนี้มีเยื่อออกมานะคะ เราก็ตัดออกนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ตัดออก ตัดแต่งนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา เราทิ้งใบสักสองสามใบก็พอค่ะ ถ้าทิ้งใบไว้เยอะๆเนี่ยเขาก็ออกรากช้าเนาะ เพราะว่าเขาจะคายน้ำออกทางใบอะค่ะ อันนี้เราจะไว้แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ตัดใบออกนิดหน่อย เท่านี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดแต่กิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใบก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ส่วนที่อยู่ในน้ำเนี่ยเราก็ดึงใบออกแล้วนะคะ ใบก็จะไม่แช่น้ำเนาะนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ในขวด แล้วก็เปิดขวด แล้วก็เอากิ่งของกระเพราเนี่ยใส่ลงไป พยายามเอากิ่งไว้อยู่ข้างในขวดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในขวด ค่อยๆดันเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ปิดขวดนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวม้วนขวดให้ดูว่าจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าใบออกมาเนี่ยเก็บใบไว้ข้างในนะคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ ที่มีแสงสว่างนะคะ แล้วก็รอให้รากออกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะว่าถ้ารากออกเนี่ย เราจะทำยังไงต่อไปค่ะ ถึงวันนี้ก็ครบสามอาทิตย์แล้วค่ะ ที่เราได้ชำกิ่งกระเพราในน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ คราวแล้วเนี่ยขวดเขาเล็กไปหน่อยเนาะ เราก็เปลี่ยนเป็นขวดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเราทำมานะคะเพื่อนๆขวดประมาณสองลิตรนะคะ จะให้ผลดีเนาะ เขาก็จะมีเนื้อที่นะคะ ให้กระเพราเราได้ออกรากแล้วก็ควบคุมความชื้นได้ง่ายนะคะ ก็ไม่ร้อนเกินไปเนาะ ถ้าขวดเล็กๆเนี่ยอาจจะแออัดเกินไปก็ได้นะคะ นี่ค่ะเป็นเพื่อนสามอาทิตย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆดูตรงก้นขวดนะคะ เดี๋ยวหันมาดูตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นมีเส้นขาวๆออกมานะคะ อันนี้เป็นรากของกระเพรานะคะ นี่ค่ะ เขาออกรากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากิ่งชำออกมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กิ่งกระเพราของเรานะคะ ที่เราได้ปักชำในน้ำนะคะ เพียงสามอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ รากออกแล้วค่ะ พอรากออกแล้วอย่างนี้เนาะ เราก็จะย้ายไปปลูกในกระถางเดี่ยวๆนะคะ แล้วก็จะอนุบาลกล้าก่อนเนาะ พอเขาโตดีนะคะ เราก็จะย้ายไปปลูกในกระถางใหญ่ค่ะ เราก็ได้เตรียมกระถางค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ดินสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กระถางที่เราใช้ก็มีขนาดนี้นะคะ ดินสำเร็จที่เราใช้ก็เป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นดินที่ให้ผลดีมากเลยนะคะ ในปีนี้เนี่ยเราใช้ดินนี้นะคะ ในการเพาะเมล็ดกระเพรานะคะ การเจริญเติบโตของกระเพราก็ดีมากเลยนะคะ พอเรามาทำการปักชำเนี่ยเราก็จะใช้ดินแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะย้ายกิ่งปักชำลงมาใส่ในกระถางนะคะเพื่อนๆเราก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ ก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ทำเป็นหลุมเนาะให้ใหญ่พอนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งปักชำใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกลบรอบต้นเบาๆค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รากออกเยอะเลยค่ะ หลังจากเราปลูกกิ่งปักชำแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็รดน้ำอีกครั้งนะคะ การรดเราก็รดตรงโคนต้นค่ะ เนื่องจากเราเพิ่งย้ายกิ่งชำมาใหม่ๆนะคะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเราก็ไว้ในที่ร่มหน่อย แล้วก็ไว้ในที่อุ่นๆ อย่างเช่นเรือนกระจกกันนะคะ เนื่องจากว่าเราอยู่เมืองหนาวเนาะอากาศที่นี่ก็ไม่ค่อยร้อนเหมือนเมืองไทยนะคะ เก็บไว้ในเรือนกระจกก็จะให้ผลดีที่สุดค่ะ